นี่ ไปแล้วค่ะ
Let's go. One, two. Hurry up, please hurry up.
นี่มันไม่ใช่พวกเราหน่ะ กำลังงงอยู่ว่าเอ้ย
เดี๋ยวเราคอยดู
ไอ้ คนนี้ชื่ออะไรวะ
คันหน้าถ้าลง
อยู่ว่าเอ๊ะข้างหน้านี่มันชื่ออะไรวะ สองคนเนี่ยรู้จัก คนนี้รู้จัก แต่คนนี้กูไม่รู้จัก ข้างๆข้างกูก็ไม่ตอนแรกกูงง
ให้ มีเพื่อนเพื่อนใหม่แล้ว
เลยเฮ้ยกูขึ้นผิดขันป่ะเนี่ย
¿Cómo está, mi estimado? Muy buenas tardes.
เฮ้ยมัน ใช้ระบบนี้ก็ง่ายดี
Ahorita acabo de llamar a
ใช้บทสลิงเหรอ
la transportadora que es mi sindicato.
เนี่ยอาจารย์ มองกล้องผม
Dice que no lo han dejado la caja, me
อุ้ย ดูตรงนั้นสวยมากเลยอ่ะ
วิวสวยเลยเหรอ
indica, no sé.
ลุกขึ้นเด็กลุกขึ้นถ่ายเลย
ไม่เดี๋ยวเสียค่าปรับ
เฮ้ยลุกถ่ายเลยจะได้เห็นชัดๆเออ คุณไม่ต้องห่วงหรอกผู้หญิงเขาไม่ว่า เขาว่าแต่ผู้ชายอย่างเดียว
Ya.
ผู้หญิงเขาอนุโลมเว้ยเขาบอกเพศอ่อนแอ
Ah, ya. O si no,
พี่ ห้าม ยืนด้วย
¿por cuál lo habrá mandado? Si no, ya.
และก้าวห้ามโก้งโค้งด้วยนะพี่ มันอันตรายนะ ทำท่า
¿Y ya lo dejaron en Quirquincho o todavía?
ยิงลูกศรเลยนะ
Ah, ya, mira, sí, ahorita nomás un poco viene el lío, estaba demasiado ajetreo. Ayer también no pude porque estaba en el aeropuerto adentro, hay momentos no nos han permitido hablar.
เนี่ยถ้าก็นั่งกระเช้าชมวิว
Ya, entonces,
อืม
นั่งกระเช้า ชมวิว
¿y el carquincho cuánto le cobrarán por esa caja?
เนี่ยโปรแกรมวันเนี้ยแล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปนอนเตรียมตัว ก็ดีนะ เออมีความสุข
Sí, pues,
จัง
yo pensé que lo ha dejado, pues, porque ya tengo un pariente.
นี่ มหัศจรรย์มากเลยอาจารย์
Ya, entonces, mira,
วิวแบบนี้หาที่ไหนใน โลกไม่มี
apenas que esté cargando mi pariente, ahí ya está en el, entonces, así tú me lo llevas, por favor, él va a
มัน กระเช้ามันก็คือรถไฟฟ้า
ใช้
บ้าน
cargar, ya le he
กระเช้าแทน
เราเนี่ย
dicho, don Gonzalo se llama.
รถเมล์
แทนรถไฟฟ้าตีรถไฟฟ้านี่แหละ
อยากมาที่นี่ใช่ไหมที่ว่ายังไม่มานะโบลิเวีย
แต่จริงๆมันน่าจะเปิดให้เข้า
ใช่
มหัศจรรย์จริงๆนะเนี่ยดูสิ
ยันให้เข้าตรงนี้
แค่นั่งกระเช้านี่ก็
Sí, sí,
สุดยอดละ
yo lo entiendo.
สวยนะ
เนี่ยแล้วคุณ ดูข้างล่างเนี่ยขายของ
A ver, por favor, le voy a robar.
กันน่ะชาวบ้าน
รู้ เป็นไงคุณจะไปอุดหนุนเหรอตึกก็สีเหลืองๆนะ เมื่อกี้บนเครื่องบินดูนะสวย ถ่ายบนเครื่องบินด้วย
Sí,
หลังคาเขาเป็นสีส้มสีส้มตอนนี้เรา เข้าถ่ายแล้วมั่งนะ
tenía que, tenía que, Ya, tenía que dejarlo nomás, pero ya, ¿qué vamos a hacer? Ya no importa, ha vuelto a traer. Ahorita voy a hablar con el pariente y
ตอนนี้เราอยู่ใน รถกระเช้านะครับ
de ahí ya,
สายสีม่วงนะครับ
por favor, le rogaría, ya,
เดี๋ยวเราจะไปต่อสาย สีแดง
ya le aviso. Primero le voy a avisar, ya.
แล้วก็ ต่อสายสีขาว3 สายด้วยกัน
Listo, ya, listo, hasta luego.
เพื่อจะไปเจอรถบัสอีกทีหนึ่งที่จะรับเราไปทานอาหารเย็นเป็นอาหารญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันที่ 7 ของการเดินทางแล้วนะครับ เรามาวันที่ 21 22 23 24 25 26 27
Foto.
7 วัน 6 คืนเนี่ย โอ้อันนี้ดูดิ
Sí.
เฮ้ยคุณดูนี่ดิ
Ahí está la ciudad de La Paz, si gusta.
โอ้โหคุณดู
Ay, sí.
เออนี่เขายืนแล้วนะเนี่ยเดี๋ยว
บ้านเรือน เห็นไหม เขายืน ได้
Ahí está.
คุณจะมาแหมฟัง
Listo.
thank you gracias gracias
Thank you.
เขาคนท้องถิ่น
gracias so much เนี่ยคุณดูคนบ้านดิ โอ้โห
ผมแม่งจะล่วงไปให้ได้
เหมือนกับบ้านตุ๊กตาเลย นะ
Aquí está colgado, mira.
โอ้
No hay. <laughs> No, sigue, sigue.
อ๋อพี่ดูสิทธิ์ได้โอ้โหนี่ดู ดูข้างล่างนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เนี่ยดูดิเป็นหลุมอะไรอ่ะเฮ้ยคุณดูเนี่ย เฮ้ยเป็นที่ท่องเที่ยวได้เลยนะเนี่ย โอ้ดูหินชั้นของมันดิ เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะ
Gracias. Ahí estamos. <laughs>